สวัสดีครับผมมาร์คจาก ThaiTopFitness วันนี้จะพูดถึงรองเท้าของผมนะครับ ผมมีอยู่ 3 คู่ที่จะพูดถึงนะครับ 1 คู่ที่จะเป็นรองเท้าที่ผมใส่ตอนเล่นเวท ส่วนของอีก 2 คู่จะใส่ตอนที่ผมวิ่งนะครับ แล้วอะไรเหมาะกับตัวคุณนะครับ ตัวแรกที่จะพูดถึงครับ เคยมีรีวิวแล้วเป็นตัว Reebok Nano 6 นะครับ นี่คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เขาเอาไปทำแบบ CrossFit นะครับ มันมีพื้นที่แข็งมากแล้วมันจะเมื่อเราเล่นเวทเนี่ยโอกาสที่เท้าจะพลิกน้อยมาก เพราะมันแข็งมาก ผ้าเนี่ยเนื้อผ้าดีมากมันมี Kevlar มันจะดีมากจะบอกได้เลยครับ ซื้อคู่นี้นะ วันนี้อีก 10 ปีข้างหน้าคงยังใช้ได้อยู่นะ คือมันแข็งแรงมาก แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ว่า พื้นมันแข็งมาก ถ้าไปวิ่งระยะทางไกลมันอาจจะมีปัญหานะครับ ผมก็เลยแนะนำรองเท้าวิ่งเมื่อเราไปวิ่งนะครับ ตัวที่ผมใช้มาสักพักเลยนะครับ ก็เป็นตัวปั๊มนะครับ Reebok Pump 2 นี่คือตัวที่ผมชอบใส่ตอนวิ่ง ทางโรงงานชอบมาระบุว่าแต่ละตัว ใช้ได้ นานเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้รู้สึกว่าเขาระบุที่ประมาณ 200 กว่า 200-300 กิโลเมตร ผมวิ่งมาประมาณ 500 ไม่ใช่ 500 ทีเดียวนะครับ แต่ทั้งหมดประมาณ 500 กิโล อันนี้ยังโอเคเลยครับ โอเคเลย แต่ว่าถ้าคุณน้ำหนักเยอะ มันจะเสื่อมเร็วหน่อย น้ำหนักเบาก็ใช้ได้นานกว่า ส่วนของท่าวิ่งมีท่าวิ่งที่ดีมาก มันจะใช้ได้นานกว่า แต่ถ้าเป็นคนที่ลงหนักหรือว่าแบบลากไปมันก็จะใช้ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ปัญหาของคู่นี้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกก็คือที่มันเป็นสีขาว อะไรที่เป็นสีขาวมันไม่ได้สกปรกง่ายกว่าสีดำแต่มันจะมองเห็นนึกออกไหมถ้ามันมีรอยมีอะไรมันจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วบางทีผมไม่อยากจะใส่ตัวนี้ตอนที่ออกไปเดินห้างถูกไหมครับ ตัวที่ 3 ก็เป็นตัว Print Smooth นะครับจาก Reebok ตัวเนี้ยผมชอบมาก ผมใส่ตอนที่ผมวิ่งประมาณไม่เกิน 10 กิโลเมตรนะครับ ตัวเนี้ยจะใส่ตอนที่วิ่งไกลมาก แต่ทางโรงงานบอกว่าไม่เกิน half marathon แต่ผมว่าตัวนี้ใส่ได้แบบนานมากนะครับ ตัวเนี้ย ข้อเสียของมันที่ผมเจอนะ คือข้อเดียวมีข้อเดียว เหมือนตัวเนี้ย อะไรที่เป็นผ้า แล้วสีอ่อนๆ มันจะสกปรกได้ง่ายมากนะครับ จะเห็นถ้าเป็นรอยอะไรก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นอกจากนั้นแล้วผมว่ามันมีแต่ข้อดีนะครับ ผมชอบมากหนึ่งก็คือ toe box ซึ่งเป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะกว้างดี หมายความว่าคือผมเป็นคนที่เป็น mid foot to forefoot strike หมายความว่าตอนที่ผมวิ่งจะลงตรงเนี้ยหรือว่าตรงปลายผมไม่ได้ลงส้น ผมก็เลยชอบ toe box ที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็ผ้า มันมีรูเยอะมากรูเพียบ เมืองไทยเนี่ยร้อนมาก ตัวเนี้ยไม่ร้อนตอนที่เราวิ่งไม่ร้อน แล้วก็มันผมชอบที่ว่าเนี่ยมันใส่ได้ตอนที่เราเดินห้างเพราะมันสวยดีนะครับ นี่แหละที่ผมชอบ แต่ผมก็เข้าใจว่า คนส่วนใหญ่ไม่สามารถจะซื้อแบบหลายๆคู่ หรือว่าคืออาจจะมีงบประมาณที่จำกัดหรือว่าแค่อยากจะมีคู่เดียว ควรจะซื้อคู่ไหนกันแน่ ทีนี้เนี่ยผมแนะนำว่าต้องถามตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะเน้นอะไรเป็นหลัก ถ้าสมมติเนี่ยคุณเป็นนักวิ่งเราชอบวิ่งมาก ผมก็จะแนะนำตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเดียวจบ ถ้าเป็นคนที่เล่นเวทแล้วก็ค่อนข้างจะเกลียด cardio พอทำ cardio ก็จะเป็นการเดินมากกว่า หรือว่าเครื่องปั่นหรือว่าไอ elliptical ก็เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติเนี่ยคุณเล่นครึ่งครึ่ง50-50แล้วก็ต้องการใส่เดินเดินห้างด้วย ก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่แหละครับที่ผมจะแนะนำคือต้องถามตัวเองจริง ๆว่าเราจะเล่นอะไรนะ ส่วนตัวของผมเนี่ยเมื่อผมเล่นเล่นเวทผมก็จริงจังมาก ผมก็เลยชอบใช้ตัวเนี้ย วิ่งก็ตัวเนี้ย แล้วก็บางทีไปถ้าผมไปเกาะเพิ่งจะกลับมาจากเกาะลีเปนะครับ ที่ผมชอบตัวนี้คือผมสามารถจะเดินเดินเล่นได้ แล้วก็ตอนที่ผมอยากจะไปวิ่งเล่นไปวิ่งออกกำลังกาย ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ นี่แหละครับรีวิวของรองเท้าว่าคุณควรจะซื้ออะไรกันแน่นะครับ ถ้ามีคำถามช่วยไปที่ Facebook ของผมนะครับ www.facebook.com/makthaitopfitness อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ